สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ พอดีมาขี่รถเล่น <laughs> พอดีมาขี่รถเล่นครับ ไม่คิดว่าจะเจอ นะฮะ ให้ดูการปฏิบัติหน้าที่ครับ เดี๋ยวภาพมันจะไม่นิ่งครับเดี๋ยวภาพจะไม่นิ่ง เดี๋ยวภาพมันจะไม่นิ่งนะให้ดูภาพนิ่งๆนะครับ ครับดูแล้วก็แชร์ไปฮะดูแล้วก็แชร์ไป หัวโค้งปากซอยอ่อนนุชครับผมหัวโค้งเลยนะครับเลี้ยวมาเจอเลยฮะยืนดักเอาเลยครับ ดูวิธีการเรียกรถนะฮะ จราจรครับจราจร นะ หน้าฮะเห็นไหมรถติดไม่สนใจฮะ รถติดก็ติดไปนะครับ รถติดก็ติดไปไม่สนใจฮะจะยืนโบกอย่างเดียวครับยืนโบกอย่างเดียว
ที่ขับรถมาจากผมรู้ว่าเขา เรียก
เดี๋ยวภาพมันไม่นิ่งครับเดี๋ยวภาพมันไม่นิ่ง สน.พระโขนงครับสน.พระโขนงที่เดิมครับ เราไม่ได้เข้าไปก่อกวนนะฮะเราอยู่ไกลๆนะครับ พอดีไม่ได้ตั้งใจมาพอดีให้น้องบอยขี่รถมาส่งนะครับ ตอนไปไม่เจอฮะแต่ตอนกลับโอ้โหยืน สามนายเมื่อกี้มาสองนะครับเมื่อกี้ตอนมาเห็นสองแต่ตอนนี้มามีสามแล้วครับ คือมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะฮะบอกเลยว่ามอเตอร์ไซค์ทุกคันครับ วิธีเรียกรถนะฮะวิธีเรียกรถ รถจะตรงจะติดช่างมันครับ รถจะตรงจะติดช่างมันฮะ อยากเรียกครับ สวัสดีครับตีใหญ่สวัสดีนะครับ อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 ใจอะเกินร้อยแล้วใจไม่มีถอยแล้ว โบกมือทักทายทุกคนไปนะฮะ อ๋อไม่ใช่ครับสน.พระโขนงไม่ใช้ใบสั่งฮะเป็นจราจรก็จริงครับแต่ใบสั่งไม่จำเป็นฮะ จะเน้นเป่าแอลกอฮอล์นะครับเป่าแอลกอฮอล์กับตรวจฉี่นะครับสน.พระโขนงนะ จราจรครับจราจรแต่เน้นเป่าแอลกอฮอล์กับตรวจฉี่ครับ เพราะอะไรหลายท่านคงรู้ดีเนาะว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป่าแอลกอฮอล์กับตรวจฉี่นะครับ เป็นจราจรฮะแต่ใบสั่งไม่มีแล้วครับไม่มีนะครับ นะ ท่านน่าจะรู้นะครับว่าใบสั่งมันหมดสภาพแล้ว ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับตีใหญ่ครับ เน้นเป่าแอลกอฮอล์กับ ตรวจฉี่ฮะสน.พระโขนงนะเป็นจราจรนะครับเป็นจราจรแต่เน้นตรวจฉี่กับเป่าแอลกอฮอล์ ใบสั่งไม่มีครับใบสั่งไม่จำเป็นฮะ ไม่ถูกอยู่แล้วครับไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับเข้าไปใกล้ๆหน่อยครับ เราจะไม่เข้าไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะฮะนะ อันนี้ผมก็เดี๋ยวผมซูมให้ดูก็ได้ฮะไม่เป็นไรเนี่ยเอาชัดๆกันเลยเนี่ย ชัดไหมครับ ซูมให้ดูเลยครับ หัวโค้งฮะยืนยันหัวโค้งเลยครับ ดูฮะ รถตรงรถติดไม่สนใจครับ รถจะเลี้ยวมารถจะติดยังไงก็ไม่สนใจครับผม นะ ท่านจะเรียกอะฮะท่านจะเรียกยังไงก็ต้องเรียกอะครับ ใกล้พอไหมฮะผมซูมให้ใกล้แล้วนะนะฮะใกล้สุดๆแล้วครับ ใช่ครับผมหัวโค้งเลยนะครับเนี่ยอันนี้เป็นโค้งเลยนะฮะ ยืนหนักตรงหัวโค้งเลยครับ เอากันแบบจ่าๆอย่างนี้นะฮะไม่ได้สนใจนะฮะรถข้างหลังจะติดประชาชนจะเดือดร้อนไม่ได้สนใจนะครับ สนใจอย่างเดียวถ้าจะเรียกตรวจครับ อ๋อกลวยไม่จำเป็นนะกลวยไม่จำเป็นสำหรับสน.นี้นะฮะท่านไม่จำเป็นต้องใช้กลวยครับ ท่านมากันแค่ 2-3 คนท่านก็โอเคแล้วฮะเพราะว่า เนี่ยฮะสน.เดินขึ้นไปตรงนี้ถึงเลยนะครับหนึ่งช่วงตึกนะฮะ จับใครเป่าได้จูงขึ้นโรงพักหนึ่งช่วงตึกเรียบร้อยฮะ ใกล้ๆใกล้ๆครับง่ายๆใกล้ๆง่ายๆ สวัสดีทุกคนฮะสวัสดีทุกคน ก็หน้าป่าน่าจะจบไลฟ์แล้วนะฮะ อันนี้ก็ สงสัยไม่ผ่านนะครับ ก็เลยต้องเรียกไปนะเจ้าหน้าที่เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปครับ ครับผม ไม่มีครับใบสั่งไม่มีครับ ไม่มีครับใบสั่งไม่มีครับไม่จำเป็นต้องใช้ครับ โอเคครับผมจัดให้ครับ ดูหน้าเจ้าหน้าที่ไว้ครับ ดูหน้าเจ้าหน้าที่ไว้นะฮะ ขึ้นรถผู้ต้องสงสัยหนีครับ นู่นฮะ เห็นผมแล้วหนีไปแล้วครับ ไปแล้วฮะขึ้นรถหนีไปแล้วครับ เห็นไหมฮะ นู่นครับ ขึ้นรถหนีไปแล้วฮะ ไม่รู้ทำอะไรครับไม่รู้สน.พระโขนงว่าทำอะไรกันนะครับ ชัดเจนฮะเนี่ยครับ หัวโค้งเลย เห็นไหมครับ พอเลี้ยวโค้งมาเนี่ยฮะยืนดักอย่างนี้เลย เนี่ยครับเลี้ยวโค้งมายืนดักนี้เลยเห็นไหมฮะ คืออะไรครับผมไม่รู้อ่ะ เนี่ยครับสน.พระโขนงอยู่หลังสะพานลอยเนี่ย เนี่ยฮะคนนี้เป็นคน ยืนวอบอกนะฮะวอบอกว่ารถใครเลี้ยวมาให้เรียกคนนี้นะตำรวจคนนี้นะครับ ไม่มีหมายเลขหมวกครับ พอเห็นกล้องผมแล้วรีบปิดหน้าปิดตารีบโดดขึ้นรถคันนั้นเลยนะฮะ มากับน้องบอยครับมากับน้องบอยสองคนครับ คือมาดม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 แล้วก็พาขึ้นสอนอเลยครับไม่มีอะไรมากดมดมแล้วก็พาขึ้นสอนอเลยนะครับ
ว่าผมขอจบรีวิวเท่านี้นะ ไลค์กดแชร์ให้ดู แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
เห็นไหมฮะ พอเห็นกล้องโดดขึ้นรถประชาชนให้รีบพาหนีอย่างเร็วเลยเห็นไหมครับ คืออะไรครับ ครับตีใหญ่ขอบคุณมากครับ เห็นไหมฮะ พอเห็นผมก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะผมพยายามที่จะไม่ให้เขาเห็นเพราะว่าถ้าเห็นปุ๊บมันจะไม่ได้ช็อตเด็ด ถ้าเห็นปุ๊บมันจะไม่ได้ช็อตเด็ดฮะสน.พระโขนงเป็นแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ประชาชนแจ้งผมบ่อยมากนะฮะสำหรับปากซอยอ่อนนุชนะ ปากซอยอ่อนนุชจะมายืนกันแบบ 4-5 คนหัวโค้งอย่างเงี้ย นะฮะ แล้วจะมีท่านหนึ่งไปยืนอยู่ประมาณว่า ก่อนถึงโค้งนะฮะแล้วจะวอมาบอก 3-4 คนนี้ว่าคันนี้คันนี้คันนี้นะ คือ ที่เรารู้กันนะฮะทำงานเป็นทีมนะสน.พระโขนงทำงานเป็นทีมครับทีมเวิร์กดีมากนะครับ แล้วผมถามว่ารถเลี้ยวโค้งมาเนี่ย ทุกคนที่อยู่พื้นที่เนี่ยจะรู้ว่าสน.ไอ ปากทางพระโขนงไอ้ปากทางอ่อนนุชเนี่ย ถ้าเลี้ยวมามันจะเป็นยังไง ใช่ไหมครับ ทุกคนรู้ฮะรถติดขนาดไหน ถามมาท่านสนใจไหมไม่สนใจครับ ไม่สนใจฮะ ครับผม <laughs> ปากซอยอ่อนนุชปากซอยอ่อนนุช ว่า มากับน้องบอยบ่ได้ตั้งใจมาขี่รถเล่นซื่อๆเลี้ยวมาพ่อโลดแม่ ยืนเอาหัวโค้งเลยไปมาแล้ว ไปมาแล้วไปมาแล้ว <laughs> ไอ้บ่ได้ตั้งใจมาไอ้มาขี่รถเล่นกับน้องบอยให้น้องบอยมาส่งห้องซื่อ <laughs> บ่ไปยังบ่ไปยังโอเคฮอดแล้วฮอดแล้วสิกลับบ้านแล้วขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมโอเคโอเคครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เป็นอยู่เขตใกล้ๆสน.เลยนะฮะเพราะว่าน่าจะมีคนติดตามอยู่นะครับ ก็ขอแค่นี้ครับจบรายงานแค่นี้นะ เอาเป็นว่าวันนี้มีคลิปเด็ดๆมาฝาก หัวโค้งปากซอยอ่อนนุชสน.พระโขนงเจ้าหน้าที่จราจร3 นายยืนดักกันเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ